พี่น้องจับตาไม่จำเป็นอยากกระพริบตานะครับลองเถอะ
ไอ้แต่ไรไอ้
นะครับเริ่มจะจุดพลุขึ้นฟ้าเพื่อขออนุญาตเทวดาฟ้าดินก่อน นะครับพลุขึ้นฟ้าสองสามครั้ง ถึงจะเข้าสู่บั้งไฟ นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากไปแล้ว บั้งที่สองไป
โอ้
ไป บั้งที่สามไป โอ้ โอ้ปะปูปะปู ปะปูดังๆขึ้นไปจิ้งนิดนึงนะจ๊ะโอเคครับแสดงตัวพี่น้องมองไม่เห็น อันนี้คือบั้งไฟแสน สุดยอด พี่น้องดีใจไหมครับถ้าดีใจปีหน้าจะเอาบั้งไฟล้าน
เรียบร้อยดีนะครับ <laughs> ไปอาลาด
โอเคท่านไม่อยากไปไกลครับท่านไม่อยากไปไกล โอเคสุดยอดครับปรบมือปรบมือ ต่อไปจะเป็นบั้งไฟเสี่ยงทาย บั้งไฟเสี่ยงทายมันต่อเลยนะครับ เป็นบั้งไฟเสี่ยงขอบคุณพี่น้องเอาสมาชิก